ทุกคนวันนี้แรมได้ลูกอะไรมาไม่รู้ แม่ค้าบอกแรมมาแล้วแหละแต่ว่าแรมจำไม่ได้ว่ามันชื่ออะไร ได้ที่แบบเขาขายของฝากไง ที่ซื้อมาเพราะว่าฟังเสียงแล้วมันเพราะมากเลย แต่ข้างในจะเป็นไงไม่รู้นะ เดี๋ยวเรามาลองกิน อะไรเนี่ยเนี่ยนี่แหละ ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกเลยนะ อุ้ย คือดีอะแกะง่ายอะ อื้อหือ มันมาก ความรู้สึกเหมือนแบบ เคยกินกระบกปะ กระบกอะกระบกอะกระบกป่าอะไรเงี้ยเฮ้ยแต่ว่าอันอย่างเงี้ยข้างในตรงนี้มันเสียดายเนาะ อืมอร่อยอะ รสชาติมันใช้ได้ แข็งมาก200มีแค่เนี้ย มันอร่อยอะเนาะ อืม เอา นี่เห็นปะ มันมากแล้วก็มีความแบบ หวานนิดๆแต่จะหนักไปทางมันๆมากกว่า แต่ว่าแกะไม่เป็น แมคคาเดเมียหรือ เนี่ยเนี่ยนี่แหละ นี่ เห็นปะ อื้อหือ มันเพลินนะทุกคนแบบ ได้ยินเสียงใช่ไหม กรอบ แต่แบบว่าถ้าเกิดเราแบบปอกมันแล้วมันถ้ามันไม่ได้ รูปร่างของมันทุกคนมันจะ หัก กลางยังไงก็ไม่รู้ นี่ แต่นี้ออกมาเยอะ ปะ เขาทำยังไงมันถึงเป็นอย่างนี้อ๋อเขาน่าจะแบบ ผ่าออกไว้เลยเนาะถ้าไม่งั้นมันจะ งัดไม่ออก อืม อันนี้ไม่เบลเลอร์นิดหน่อยเดียว ออกไม่ได้แยกไว้ก่อน เดี๋ยวเก็บทิ้งหมด มันดังมากเลย แบบมันแข็งอะมันแข็งมากอะ คือมันอร่อย ถ้ามีคนแกะให้กินนะ แล้วคือกินได้แบบหลายโลเลยปะ นี่ อุ้ยขอโทษค่ะ อาจจะตกใจเสียงได้นะเพราะมันดัง บางทีมันก็กินยากเกินแต่เราก็แบบอยากกินนะเนาะเออ อุ๊ยมันอร่อยกว่าคือบ้านเรามันมีเม็ดกระถินด้วยนะทุกคน ไม่ใช่ไม่ใช่พูดผิด เม็ดกระบกกระบกที่มันต้นใหญ่ๆแล้วแบบเราต้องใช้ผ่าเอา แต่อันเนี้ยคือมันอร่อยมากแบบ คือแบบสุดยอดจ้ะ พอแล้วจ้ะทุกคน รู้สึกเจ็บมือละ เพราะว่ามันนั้นน่ะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย